ผมเอาเท้าไปเหยียบค่อยเจอครับผม โอ้ <laughs> ตกลงมาถึงพื้นแต่เราไม่ได้เก็บครับเราไม่ได้รีบ มันหนีไปแล้ว โอ้ โอ้ตกน้ำตกน้ำครับ สวัสดีครับพบกับผมฮาเด็กดอยนะครับวันนี้ผมก็จะมายิงนกนะครับ จากการที่เรา หายไปหลายวันนะครับผมวันนี้เราจะมายิงนกนะครับ พร้อมกับหนังสติ๊กยากของผมนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับผมว่า ความยากลำบากในการหานกยังไงนะครับผมแล้วก็เราไปล่ากันเลยครับ เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าเราจะโดนตำรวจจับหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรามาลากนกกลางเมืองครับ กลางเมืองครับผม เหมือนจะเจอครับนี่ครับ แต่มันมีกั้นไม้เยอะมากครับเห็นยาก เรายิงไม่โดนหรอกครับแบบนี้ มันมีกั้นไม้เยอะมากครับผม เดี๋ยวเราหาโอ้ เราหาตัวใหม่ดีกว่าครับ แจกด้วยไว้ดูรอดูครับ อันนั้นแค่ลองดูครับ ยังไม่ได้ยิงนกเตอร์ครับ มาเจ็บแล้วครับเนี่ยดู มาเจ็บแล้วครับ เนี่ย ไอ้ตัวนี้นะมันเริ่มเจ็บแล้วนะโอ้โห ทีละเบอร์ที่มันก็เลย ห้าเบอร์ใหญ่เลย อันนี้คือ ความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับสำหรับผมคือ อันนี้คาถาที่แปลว่าภาษาคาทีละเบอร์ที่มันก็เลยห้าเบอร์ใหญ่เลยแปลว่า ยิงหนึ่งทีให้โดนหนึ่งทีนะครับโอเคครับ ได้ไปแล้วหนึ่งแต้ม ยิงสองนัดนะครับนัดแรกโดนที่ไหนไม่รู้นะครับ เหมือนมันบินไม่ได้นะครับ หาตัวต่อไปครับ โอ้ เฮ้ย ไม่มีมาเนี่ย มันโดนนะครับมันโดนแต่ไม่ตาย ต้นนี้ครับต้นนี้ นี่ นี่ครับนี่ เนี่ยโอ้โหเนี่ย อันนี้มันโดนนะครับแล้วผมก็จะอย่างนี้แบบ เนี่ยผมก็จะอย่างนี้แบบนี้ นี่ โอ้ โอ้ต้มน้ำครับต้มน้ำ โอ้โห โอ้ นี่ครับ เราก็เก็บไว้นะครับ จะทำจะสมอง สามตัวสี่ตัวดูหนึ่ง สอง สาม สี่ เจอสี่ตัวแล้ว สองตัวไปแล้ว โอ้ โดนหวายคู่เดี๋ยวตก นี่คนนี่ เหลืออีกตัว มันยากลำบากหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้เอาที่คาดหัวมา โอ้ นี่ก็ได้ขนนี่กู โอ้ดู โอ้ โอ้ ยิงสองตัวได้ขนสองตัวโอ้โห แม่ง เพราะวันนี้เราไม่ได้เอาที่คาดหัวมานะผม โอ้ จะละ เนี่ยโอ้โห ตกลงมาถึงพื้นแต่เราไม่ได้เก็บครับเราไม่ได้รีบ มันหนีไปแล้วโอเคครับถือว่า ไม่ถึงมาที่เราได้กินนะครับตัวนี้ วันนี้ตลกได้เป็นหลายตัวแล้ววันนี้ผีพลาดไปหลายตัวครับผมเราอาจจะประมาทก็ได้นะ โอ้ วันนี้แม่ง เสียดายว่ะ เสียไปหลายตัวหลายตัวแล้วนะขนาดยินโดนนะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตัวหนึ่ง โอ้ ได้แล้วผมเนี่ย โอ้ ตัวนี้มีอยู่สูงมากนะผมแต่เราจะไม่พลาดนะผม โอ้นาสติมิโน เนี่ยโอ้โหเราไปถึงกันแล้วเว้ยเลย เราจะดูว่ามันโดนที่ไหนนะครับ อ๋อโดนหน้าอกนะครับผมดู โอ้ เหมือนลูกกระสุนเลยครับทะลุเลยครับ ดูครับโอ้ โอ้ นี่ครับ พอเราเอาที่คาดหัวมาพูดทีเดียวตกครับ ดูว่าอินโดที่ไหน หน้าอกอีกแล้วนะครับผมดู เราไปถึงกันเลยนะไปเลย นี่ครับผม พอเราเอาที่คาดหัวมาปุ๊บ เราก็ได้เลยครับ มีปุ๊บได้แล้ว เดี๋ยวเราหาตัวต่อไปนะครับ วันนี้เหมือนพายุจะเข้านะครับฝนก็ถ้าจะตกเยอะอยู่นะครับ โอ้ เดี๋ยวฝนตกเราอาจจะกลับไม่ได้นะครับ ลมแรงมากเลยครับดู โอ้ นกคงน่าจะบินหมดนะครับผมเพราะว่าลมแรงมากครับ โอ้ เราเจออีกตัวแล้วนะ โดนแล้วนะโก โดนแล้วนะ นี่มาตรงอยู่เนี่ย นี่ นะ ยิงซ้ำครับผม ดู นี่ยิงโดนตั้งแต่แรกแล้วนะ ยิงซ้ำครับ นี่ครับนี่ โอ้ยังไม่ตายครับ อ๋อ มันโดนปีกครับ ดู มันโดนตรงท้องนะผมนี่ โอ้โดนตูดครับผม เราเก็บไว้ก่อนครับ พรุ่งนี้ได้เจอแน่นอนครับน้องเขา อบฟางนะผมเจอแน่นอนครับ โอ้ เราจะเดินไปเอานะ เฮ้ย ฮะ โอ้ย นี่ เอาตีนไปเหยียบแล้วค่อยเจอเด็ก ผมเอาเท้าไปเหยียบค่อยเจอครับผม โอ้
แย่เลยนะครับแบบนี้นี่
ฮะ
แย่เลยนะครับ
แย่ค่ะ เอาเท้าไปเหยียบค่อยเจอ วันนี้ ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ยิงไม่โดนครับยิงไม่โดนเพราะว่ามีใบไม้กั้งครับผม มีใบไม้กั้งอยู่ โอ้เดี๋ยวดูใครจะนี่ตัว วันนี้เราก็เก็บเรา ดูครับ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราได้กี่แต้มนะครับสำหรับวันนี้ เนี่ย โอ้วันนี้ยังไม่ตาย โอ้ โอ้ โอ้พอการไว้สัก วันนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนะครับ วันนี้ก็ พรุ่งนี้ดูว่าเราจะทำเมนูอะไรนะครับ สำหรับผมก็วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เรา ยิงโดนแล้วก็โดนแต่มันไม่ตกแล้วก็พลาดไปหลายตัวมากครับ ขณะที่เรายิงโดนนะครับผม ก็วันนี้ก็ ขอเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับผม ก็วันนี้ขอลาแล้วครับผม